เป็นตาเลี้ยงปลาแถวนี้เนาะ
เลี้ยงครับ
เลิกบ่คะนี่
ลิบหัวครับ
โอ้ย เหมือนไม่ลึก แต่ลึก
ลิบหัวโปรตีน
โอ้ย
มันเป็นไฮ่นาครับเอื้อย
จ้ะ น้ำบ่ มันคืออยู่น้ำค่ะนะ
น้ำอะคือดูดมาใส่ตลอด
จ้ะ
ดูดมาแต่ห้วย
อ๋อ
เพราะว่าเพิ่นใช้เฮ็ดบ้านนะครับ เลยเลี้ยงปลาไว้เลย เพื่อบ้านแล้ว
ไปน้ำปลาน่ะ
ปลาดุก
คันว่าน้ำบ่เลิกคืออยู่น้ำค่ะนะ ดูดมาใส่ตลอด
ครับ ดูดมาใส่ตลอด
เอาลงไว้ตรงไหนคะ
นี่ก็ได้ครับเอื้อย
เอาลงไว้ตรงนี้
ครับ ผมจะปลูกนี่เลย
ถ้ายังไม่ปลูกก็หดน้ำไว้เด้อจ้ะ มื้อละเทื่อ
ครับ โอ้โห
ไม่ได้ใส่เนาะ
เดี๋ยวจะวางไว้แล้วก็จะปลูกแมลงนี่เลย จะลองวางเรียงๆ เบิ่ง
ถ้าเราดูดน้ำบ่ล่ะ มันสามารถดูดขึ้นมาข้างบนได้ไหม
อันนี้นะ เอ้ย เขาก็ดูดได้เนาะ
เดี๋ยวอยากหดให้มันชื้นๆ ก่อน
อ๋อ เออ ดูดกับเปิดเครื่องนี่ นี่เสียบปลั๊ก มันก็ทำงานนั่นแหละ แม่นเอื้อยเนาะที่ไปซื้อโครงไก่ตลาดบ่
แม่นค่ะ
โอ้ มื้อนี้ผมหยุดมื้อนี้
บ่ได้ลงตลาดบ่
ครับ มื้อนี้หยุดซื้อของเตรียมสงกรานต์นะครับ
ลูกหลาย ลูกสี่ห้าตัว
ครับ
กินดีกว่าคนอีก
โอ้ อีหลีนะครับ
นี่บางมื้อคันว่าบ่ได้กินหยังบ่เป็นหยัง แต่ว่าหมานี่ โอ้ ได้หยังข้าวแลงให้กินเนาะ
ครับ เดี๋ยวสิไปซื้อไว้ครับ แล้วเอาส่ำนี้ก่อน
จ้า ทยอยซื้อก็ได้จ้ะ ปลูกไปเรื่อยๆ อันนี้มันจะทนแล้ง คันปลูกแรกๆ ก็หดน้ำเลยเด้อจ้ะ อย่าถิ่มน้ำเด้อ
ครับ
ถ้าจะให้สวยก็ 2 อาทิตย์ก็หยอดปุ๋ยครั้งหนึ่ง ปุ๋ยใส่นาเขาก็ได้ค่ะ 16 16 16 ก็ได้ 15 15 ก็ได้ หยอดบ่ต้องหลาย คันมื้อใดหดปุ๋ยให้หดน้ำตามหลายๆ ค่ะนะคะ
ครับ
มันก็สิงามอยู่ตลอดนะคะ
เรียบร้อย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 20 ต้นนะคะ
ครับ
ห้าแถว ขอบคุณค่ะ
ครับ เรียบร้อย เช็คแอลเลย สร้างแต่มีฮ่มอยู่ <laughs> มันบ่มีต้นไม้เลย แต่เผื่อมันสิใหญ่นะครับ ครับ เรียบร้อย เดี๋ยวพาดูภายในบ้านนะครับทุกคน ตอนนี้เราจะปลูกนี่เลย สิลองใส่เครื่องดูดน้ำเนาะ หดไว้บ่เตียว หดได้บ่ สิลองใส่เครื่องเราก่อนนะฮะ นี่ก็ห้องเสร็จแล้ว
ลวดใส่ให้เนี่ย
จุ่มเดียวเลยเหรอติ๋ว เสียบปลั๊กมันขึ้นแล้วบ่ เห็นบ่ โอ้โห แฮงเลยแหละ โอ้ ไดลาวแฮงขนาดเลย เป็นตาซื้อมาไว้แท้นี่ สมพอน้ำบกไว ที่ต้นที่ได้ออกได้นี่ นี่นะ เอาไว้บ่ เอาไว้ก็ได้ หรือต้นมันเอา มะม่วงนะไว้ปลูกมุมนี่ โอ้ น้ำแห้งนะเลย สองห้องอยู่บ้านนู่น ห้องทางนี้กะห้องหนึ่งเด้ หรือจะเอาห้องนอนไว้ฝั่งพุ้นเบิดบ่ อันนี้นะ ห้องนี้ห้องหนึ่ง เห็นบ่หน้าต่างตรงนั้นน่ะ ห้องเฮาล่ะ ห้องหนึ่ง แล้วก็อันนั้นสองห้อง แล้วก็อันนี้ห้องรับแขก หรือจะเอาห้องฝั่งนั้นเบิดบ่ สามห้องเลย เออ ก็แม่น เข้าใจอยู่บ่เนี่ยบ้าน ก็คือห้องฝั่งนี้ห้องหนึ่ง ห้องฝั่งนั้นสองห้อง แล้วก็ห้องนั้นห้องรับแขก เห็นบ่นี่ เป็นห้องโถเลย ที่เป็นลายตัว L นี่นะ อันไปเลาะต้นไม้ไปวางเรียงมึงกะติว จับมัน สิงามบ่
เฮอนะคะ เฮอ เฮอ เอา ครูติ๋วบ่ไหว ครูติ๋วฮ้อน บ่พอก็ปลูกซะก่อน ปลูกห่างๆ ก็ได้นะเพิ่น ลองตั้งเบิ่ง เดี๋ยวเขาดูระยะให้ งามเลย งามเลย
ประมาณนี้นะ
เอาไหนบอกว่าจะปลูกมะม่วงใส่ขยับมาอีก
มะม่วงจะม่วงหรอ
บ่มักปานใด อยากปลูกทางหน้านี่ไหม
มะม่วงน่ะ อยากปลูกทางไหน
อยากปลูกทางเข้านี่ มุมไม่ได้เลยนี่ มุมเสาไฟ มุมนี่ขยับมาจากเสาไฟ ซื้อกกไม้มาปลูกให้มันหมดทางข้างนี่ เขาสิเอากกมะเขียบมาปลูก เขาสิไปกล้าเม็ดไว้ สิปลูกข้างนี้เลย เอาตั้งดีๆ ก็อย่าไปตั้งมันเลยเนาะ มันบ่ อันนั้นก็ปรับระดับดินให้มันน่ะเนาะ มันละโง่ยนะ ปลูกส่ำนั้นแหละเพิ่น เผื่อมันใหญ่ มันจั่งบ่อี้กัน ก็ดูแลมัน มันก็โตเด้อ
ว่ามันสิฮอดข้างหน้าแล้วป่ะเนี่ย ต้องห่างอีกได้เนี่ย
ไม้ได้แค่ไหนก็ปลูกแค่นั้นไปก่อน แล้วค่อยซื้อมาปลูกใหม่ มันติดกกกล้วยโพดต้นนั่นน่ะ มันสิไปอี้กำแพงโพด เอามาอีก เอาออกกกหนึ่ง
วางประมาณไว้
มันต้องปลูกให้มันตรงๆ เด้ มันสิบ่งามเด้
โอ้ แฮงห่าง เขาบ่แถมเฮาเลยเนาะ
เขาลดให้เจ้าแล้วเด้ 10 บาท พอดีเอาแค่นี้ล่ะเพิ่น
ค่อยขยับมาอีกได้ มันสิติดกันโพด
แล้วเขาสิซื้อต้นโมกมาปลูกอีกจักสามสี่ต้น มันจั่งหอม
แล้วก็ยับเอา ยับทางนั้นออกมาครับ ประมาณเพื่อมันแค่เมื่อกี้แบบชิดกันเอง เออ มันก็ดูดีขึ้นเลย
งามเลยบ่เฮือนเจ้าบัดนี้
เออ เออ ก็ดูดีอะ มีแบบมิติ
เห็นปะ
20 ต้น โอ้ย ส่ำนี้
2,000
โอเค ทุกคน คลิปหน้า เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ